บทที่สิบสอง ชยาสนากตาพุทธาเต เชตวามะลังสวะหะนังจตุสัจจะ สะภักละสังเยปิวิสุนาลาสทาตัณหังกลาทายโยพุทธา อัชวีสติ นายกาสัพเพปฏิริตามหัง มิตตาเทตา มุสละสลา สีเสปฏิริโตไมหังพุทโธธัมโม ทวิโลเจจะเนสังโฆปฏิริโตมันหังอุเรสัพพคุณาโลหะทาเยเมอนุตตโรสาธิปุตโตจักทักขิเน โกนทักโนปุถิภาสมิ คัสมิงโมคัลลาโนจะวามะเก ทักเคเนสวะเนนะหังอาสุอานันทะ ลาหุลากันสปโปจะมหานาโนอุทาสุ วามะโสเก เกสโตปัฏฐิพักสมิงสุริโยปะ วะปะลักโก นิสันโนสวิสัมปันโนโสหิโตมุนิปะคะโว กุมารกัสสโปเถโรมหา มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนจิตตัง ปฏิทาสิคุณากาโรปุตโนอังคุลิ มาโรจะอะอุปาลีนันทะ สีวลีเถ ลาปัจจะอิเมชตานาลาเตติลากามะมะ เส สาสีติมหาเถรา วิชชิตาชินาสาวกา เอตาสีติมหาละเถราชิตวันโต ชิโนสสละสาชลันตาสีสเตเชนะอังค มัตเคสุงันทิตาละตะนังอุปโต อาสิทักขิเนเมตะ สุตะกัง ทะคังชัดคังปัญชะโตอา สิวาเม อังคุลิมกะลัง ทัน ขันโทโมปะ ลปติตัญจะอานาภิยะสุตะตังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปะกาลสันติตาชินานาวชิสังสุตาสัปปะกะตาวลังกตาวาตาปิตะทิสตาชา พาหิรัตทันปุปันทะวา อะเส สาวินายะ ยันตุ อนันตชินาเตชะสาวะสะโตเม สะกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัชชะเล ชินาปัญชะละมันหิวิ หะรันติมหินทลา สทาปะเรนตุมะมังสัพเพเตปะหา ปุริสาสภา อิเจวะมันโตชุติ คุตโตสุลักโข ทิ นานุภาเวนะ ชิตุภาทัตตวา ธัมมานุภาเวนะชิตะลิสังโฆสังฆนุภาเวนะชิตันตะลาโยสัมภามนุ วปติโตจารามิชินาปัญชะเลติ บทที่สิบสามพหุงสหัสสมะ ภิกขมิตะสา ทันตังคีลามีคีลังอุตะ โคลาสเสนะมาลัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมะพิชุมิตะสันพะลติง ธัมโคลัมปนาฟาวะกะมังคะมะพัทธยังขัง ขันติสุทันตวะวะ ทินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาฟาคิลังคะชะวะลังอิตะมัตตะภูตัง ทาวัคคิจังกะมะสะนีวะสุทธากรุณตัง วัตตัมพุเสกะวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคันมะ ติหันทะสุทากรุณตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลตังวันตัง อิทธิภสังคตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กันตะวานังภัสสะมุทะลังอิทวะ คัมภีนียะจัญญา ทุกขวะจะนังชนายากามะนา มะเน สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัญจะกะวาทะเกตุ วาทาพิโลปิตะมะนัง อิติอันทะภูตังปัญจะปะทิปะชิติตัง ชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันทะปะนันทะ ภุชะคัง วิภูทังมะหินทิงปุตเตนะเถระภูชะเคนะปะทะมะปัญญันโต อิทูปะเชสะวิถีนาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาลาหิทิกุชะเคนะสุทันหะหันทังพะละหมังสุวิธิชุติ มินทิกาทิทานัง ญาณาคะเทนะทิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชย มังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลานิคาถาโยวาจโนทินาทันเต สารเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิพุทธวานิ โมขะทุกขังอธิยะคะมัคขจะ นาโลสปันโน มหากรุณา โกนาโคหิตายะสัพพะ ปะนิโนบุเรตวาภาระ มีสภาปฏิสัมพุทโธมุตตมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลา ชยันโตโพธิยามูเลสกตวยานังนันทิวัตติโน เอวังตวังวิชโยโหนหิชยสุชยมังคลา อปราชิตะบังลังเกเสสีเสปทิโว คะเล อภิเสเกสัมพุทธานังอัคคัมพันโน ปะโมทติสุขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุ ทิตังสุขโน สุ มุหุโตจะสุยิถังปะลันหะมะจา ลิสุปะทังคีนังยายะมัมมังวาจากัมมังปะทังคีนัง ปะทังคีนังปะ โน โม กัมมัง ปะทินีเตปะทักขินาปะทักขินานิกันตวาละพัตตันเถปะทักขิเนภวันตุสัมภมังคลาลักขันตุสัพพทาเทวตา พุทสัมภาพุทธานุภาเวนะสัทธัตถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลาลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพโทถีภวันตุเตภวันตุเตสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆนุภาเวนะสัทธาโหนถีภวันตุเต บทที่สี่ ยาเทวตาสันติวิหาร วาสินีทูเปคะเลโหนทิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะ ทานีนะภวันตุปูชิตาโสถิงกะโลเตทะวิหาระ เล เถรา จะ มัชฌา หะ นะวากา ภิกขโว สารามิกา ทานาปติ อุปสกา คามา จะ เทสา นิคะมา จะ อริสรา ปัฏฐานะตุตา สุขตา ภวันตุเต ชะละพุทธา เชปิ จะ อันสะสัมภวา สังเสทะชะตา อัฏฐโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมาวะรัง ปะจิตเจเต สัพเพปุ ทุกขัน ทุกขสกุโลตุสังขยัง ฐานตุจิรังส ตังธัมโมธัมมทายาจักขุคลาโส โหนตุสมังโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัพพันโนสัพเพติธัมมาจาโรวะปุทังสมาปุเรยะมามะ ธัมเมอริยสัปปะเรทิตายปะสันนา โหนตุสัพเปติปานิโนพุทธาสาระเนสัมมาทานะรังปะเวนสันติกาเลเทโวปะวัสตุ วุติภาวายาสัตตานังสัพมิทังเนตุ เมธินังมาตาปิตา จะอันทะระชังนิจังรักขันตุปุตตะลังเอวัมธัมเมนะ ราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า ทุกขัปปัตตาจะนันทุกขาอปันติตาจะนิพพายา โกกปัตตาจะนัสโกโหนตุสัพพปิ ปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมมาตังพุทธสัมปะทัง สัพเพเทวนุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานัง ทะทันตุสัทธายะลีลังลักขันตุสัพพทา ภวันนาภิกะรตาโหนตุคัมฉันตุเทวตาคะสัพเพพุทธาภรตา ปัจเจกานังจะยะพลังอะระหันตานังจะเตเชนะรักขันธังทานังสัพพะโส บทที่สิบหก โหนตุสัพพทังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานะ นุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุ นิรันตรังสาธุสาธุสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยด้วยสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปิตและคาถาต่างๆ เหล่านี้ ขอความสุขดีสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาให้ในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐี ยอดเหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงทั้งสามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ